สวัสดีครับ นี่ เลิกงานแล้วครับ ตอนนี้กำลัง หาแนวกินครับ เฟี้ยวต๊อด ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 3ครับ เอายำมาห่อใหญ่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ธรรมดา อันนี้ก็พิเศษ
เอาพิเศษ ไม่ใส่หอยครับ ไม่ใส่แต่หอยใส่ทุกอย่าง ครับผม อะไรนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เป็น เวลา กี่โมงละ ตี 3
2:53
หิวข้าวครับ สวัสดีเด้อครับ เมื่อกี้ขับรถ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ โชคผู้บ่าวมักหมอลำ นี่มากับเฟียวตอส อันนี้ก็สิเป็น ร้านข้าวครับผมบุญ ร้านข้าวร้านยำร้านไก่ย่าง หมูหนึ่งช่วงนี้สิกินข้าวครับ กินตามสั่ง ตอนโชคกินยำ กินยำกินยำ
เลิกงานแล้วเหรอ โชคตอนนี้น่าจะตังค์เยอะแล้วใช่ไหม
โอ้โห
โอ้โห ตังค์น่าจะเก็บได้เยอะแล้ว
โอ้สาธุครับ
สาธุใช่ไหม
<laughs>
ขอให้รวยนะ แตงกวาหมดแล้วบอส
ใช่แล้ว
ดูก่อนน่าจะประมาณ10 วันแล้วครับพี่หนาก็
อันนี้เมนูอะไรครับ
เมนู รับพุทธนายนะ
หมูกรอบผัดพริก
หมูกรอบผัดพริก
หวาน
และเนื้อหมู <laughs> สากมีสามอย่าง
ขาวเนาะขาวเชื่อเลย
ขาวจ้ว
ไม่ได้เอา
ขาวก็เดิมเยอะ มาจบตอนนี้ผู้ใหญ่มันรวยแล้วก็เลยรอขึ้น
<laughs> นี่
เอ้ย เอา
ขาวขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ขาวดิ ขาวมากเลยอะ เนาะคนเนาะบอสดูข่าวว่า ดูว่านานนะพี่หน่อยไม่
ขาวแล้วพี่อยู่ตรงไฟเนาะ
ไม่แต่ก่อนนะก็โซ่ก็ขาวอยู่
อืม
แต่ว่าตอนนี้ พี่ก็ว่าอยู่ในขับรถดิ
ขาว ขาวเกินเหรอ
เออ
<laughs>
เนาะ
เดียวได้
อะไรก็ชิวเหรอ ชิวไปไหนแล้วค่ะ
ชิวไปต่างจังหวัดครับ
ไปต่างจังหวัดไปทำงานต่างจังหวัดเหรอ
ไปธุระบ้านแฟน
อ๋อ
ครับพ่อแฟนเขาป่วย
ไปทำที่นู่นเหรอ
ผมก็ไปไปมามานี่แหละครับ
โอ้ตอนนี้มัน อ้วนอ้วนแน่นอะไรวะ
แต่ก่อนผอมไปใช่ไหม
แต่เมื่อไหร่พา บอสไม่เห็นพาสาวให้ สักทีเท่าไหร่
ไอ้บอยมันซุ่มนี่ตั้งคนนั้นไงที่บอกไปสัมมนา
ไม่เห็น ไม่เจอพี่ยังไม่เจอเลย
ยัง <laughs> สัมมนาเป็นปีแล้วเนี่ย
ไม่เจอเลย
ขอบคุณครับ
ครับสาวเลยครับ
พาไปแล้วนะ
แมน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  กะซีมาเอาย้ำครับที่สั่งไว้เมื่อกี้ ไปเอา ข้าวเพื่อนครับผม นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ยำมาม่าไก่กรอบ
ยำมาม่าใส่ทุกอย่างเพิ่มไก่กรอบ
ครับ เออพี่ไม่ใส่หอยใช่ให้ผมใช่ไหม
ไม่ใช่หอย
อ๋อโอเค แพ้หอยแพ้หอย
ใส่ทุกอย่างไม่ใช่หอย
ใส่ใส่ทุกอย่างไม่ใส่หอย
เพิ่มไก่กรอบ
เพิ่มไก่กรอบด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะน้อง
ครับผม เออเยอะเออ ไป มีตังค์สดไหม ซื้อน้ำซื้อโค้ก
กรอบ นี่นะ
เออ นี่ครับ ซอยนี่บ่มีเงียบครับ บ่มีเงียบ เป็นโซนนักศึกษาครับ ก็ยาวไปฮอดพู้นเด้ พูน พูน ยาวไปพูน แต่ว่ามันเป็นทางตันครับ มันสิเข้ามาตั้งแต่พู้นละหน้ามอครับ ตรงเส้นพหลโยธินครับ ระยะทางจากทางหน้ามานี่ก็ได้อยู่มั้งครับ 2-3 กิโล 2 กิโล ไปสุดนั่นมันก็ตันครับ เข้าออกก็คือเข้าออกทางเดียว ก็ตอนนี้ร้านค้าร้านขายก็เริ่มปิดครับ ตี 3 แล้ว แต่ว่าก็มีกินตลอดครับ โซนนักศึกษาเนาะ อันนี้ก็ซื้อของซื้อหยัง ขนม มินิมาร์ท นี่ เมื่อกี้อันที่คุยกับเพิ่น เพิ่นเป็นร้านประจำน้องโชคตั้งแต่เรียนอยู่ครับ ตั้งแต่เรียนอยู่ เพิ่นว่า โอ้ แต่กี้น้องโชคนี่จ่อยเด้ครับ จ่อยแบบจ่อยบักคักเลยเด้ จ่อยแบบว่า โอ้ จ่อยแฮง เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นครับ มีเนื้อมีหนัง มันก็เบิ่งคนละแบบ สิวก็ขึ้น เบิ่งคนละแบบ แต่กี้อะจ่อยโพดว่าซั่น แต่กี้ผอมโพด เดี๋ยวนี้พอดีพองามว่าซั่น เพิ่นว่า ขาวซั่น ขาวแล้ว นอนยามเว็น ส่วนน้องโชคสิออกเฮ็ดงานก็ ปกติก็บ่าย 3 ครับ บ่าย 3 ถึงตี 2 ก็สิมีเลทเนี่ย ก็บ่ช้าบ่เร็ว คันสิว่าบ่ถืกแดดเลยก็บ่แม่นเด้ครับ บ่าย 3 นี่แดดแฮงแท้ ก็สิบ่ได้ไปอัน ซื้ออันนั้นอีหล่ามากินบ่ กูต้าเอ็ก บายกังนัม พรีเซนเตอร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นี่ ดูครับ หอบเอาขนมแล้วบัดนี้ เอามา เอาไอ้ขนมนะ ไปกลับห้องกันครับ นี่ ตอนนี้ก็ถึงหอแล้วครับ ถึงหอแล้ว อู้ย ครับผม อย่าลืมเด้อครับ พรุ่งนี้ไปให้กำลังใจ แล้วก็อย่าลืม เตรียมดันเพลงพ่อกานต์ไซเนาะครับ ดันเต็มที่ พ่อกานต์ไซ สุดที่รักอีหล่าครับผม มื้ออื่นเพิ่นก็ถ่าย MV ครับ พรุ่งนี้ครับ พี่น้องทางอุบล พี่น้องทางอุบล นาเยียครับ สำหรับคลิปนี้ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม โชคผู้บ่าวมักหมอลำเด้อครับ สวัสดีครับ